ไอ้ทาราไม่มาสักทีเดี๋ยวก็โดนพ่อด่าอุ้ย บอกไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่นั่นเอง อะไร เสียงเอะอะโวยวายนึกว่าพ่อมา
มานะครับ
ว่า
ถึงหน้าจะแหกก็ไม่เข็ด คนมันรักอะค่ะแม่ขา ถึงร้ายก็รักที่ไปหาพี่ทาราดีกว่าตอนนี้แผลเริ่มสมานแล้วมาใหม่ พี่ทารา พี่ทาราจ๋า
ไม่อยู่เว้ย
อยู่เปล่า
ไม่อยู่
เด็กพี่ทาราเราไปเลยจะไปหาพี่ทารา
อะไรหน้าก็แหกนี้
ทำไม
ทาราไม่เอาหรอกไม่สวย
รู้ได้ไงไม่สวย
ก็เนี่ยก็หน้าแหกเนี่ยหน้าแหก
เดี๋ยวมันก็หายอยู่หรือเปล่าที่เขาไปรอพี่ทารา
ไม่อยู่กลับไปเลย
อยู่ทำไมจะนั่งล่ะ
ก็ดูเองนี่ก็ดูเองนี่ไม่อยู่อ่ะเอ้า
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่แต่พี่จ้ะ ทารา
ฮัลโหลอะไรของมึงเนี่ย
ทาราไม่อยู่อยู่แต่พี่ มาทาราอะไรไส้จังมา
สวัสดีเลย
มาทำไม
พี่ทารา
มีอะไร
เป็นไง มาหา
มีอะไรสารเพ
อ้าวมีอะไรฉันก็คิดถึงพี่อะสิ หันหน้ามาคุยกันสิพี่เร็วๆฉันคิดถึง
ไม่พี่ไม่มีอะไรจะคุยด้วยกลับไปเถอะ
นะหันมาคุยกันหน่อยนะ
พี่บอกไม่คุยไงสารเพ
ฉันคิดถึง
ขำทำไม มึงขำทำไมเนี่ย ขำทำไม หุบปากมึงเลย หุบปากมึงไป
นี่เขาก็หาว่ากูไปแดกเลือดมันหรอก
เขาเห็นอะไร ไปไหน
อะไรล่ะเดินสิพี่พี่ทาราหน้าแหกหน้าฉันเลย
อะไร เฮ้ยไปล้อมันทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เป็นเหมือนกันแล้วอ่ะ
ก็ใครทำฉันว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละฉันบอกแล้วฉันเคยแช่งไว้ยังไงพี่ทาราก็เป็นอย่างนั้นโอ้ยนี่แสดงว่า คงจะไปรักใครเขาแล้วหน้าก็เลยแหกกลับมาใช่ไหมล่ะ
พูดจา
จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวแทงหน้าแม่งเลย